ครับผมช่วงนี้ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดไสกระดานนะฮะแล้วก็สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม ท่านใดเดินทางมาถึงแล้วทำบุญเรียบร้อยเรียนเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ ค่ำคืนนี้มอบความสนุกด้านหน้าเวทีกับพวกเราทีมงานมังคุดเพชรโปรโมชั่น และเช่นเคยครับผมมาพร้อมกับน้องๆนางรำทั้ง3เวที3คณะกันครับ และช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป พร้อมแล้วกับความสวยงามด้านหน้าเวที ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังกันได้ณบัดนี้ครับ
รำวงบ้านฉันครับผม
แล้วครับคืนนี้อยู่กับพวกเราเป็นค่ำคืนที่2กันนะฮะ และช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะฮะขอบคุณลูกชิ้นโกหลวยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณท่านนายกเกียงนะฮะ สำหรับความไว้วางใจกับพวกเราทีมงานครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวกันไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะกับพวกเราทีมงานนะฮะสนใจติดต่องานได้ที่หมายเลขโทรศัพท์0818575257ครับ ผ่านกันไปครับผมกับความสวยงามด้านหน้าเวทีของน้องๆนางรำกันนะฮะ และช่วงต่อจากนี้ไปขอเข้าสู่ช่วงในการไหว้ครูกับน้องๆนางรำกันครับ
เอาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบนา ฟังเพลงตะลุงบนาบางทีก็มาฟังไปร้องไป สาวทานซิสตาว่าน่ารักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังเขาเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ ขับร้องเพลงให้กันและก็ร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป เลี้ยงควายนาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเขาว่าเรามาช่างเขาฝรั่ง บ้านนามีกองสตอริโอไม่มีใช้ ทั้งมีก็ไม่สนว่าแต่เพลงสากลฟุตฟิตฟอฟันพวกฉันมันบ้า ชอบทานสเตอร์ลูกทุ่งไทย เลี้ยงควายไถนานาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเพราะว่าเราบ้าช่างเขาปะไร บ้านนาไม่ก้องสตอริโอไม่มีใช้ถึงมีก็ไม่สนว่าแต่เพลงสากลฟังถึงขอฟังพวกฉันมันบ้าเบอร์ชอบทานสเตอร์ลูกทุ่งไทย
ต่อกันในผลงานเพลงขอให้รวยครับ ไป ช่วงนี้ยังอยู่กับพวกเราในช่วงของการไหว้ครูหรือบูชาครูกับน้องๆนางรำกันนะฮะ
ชื่อ
ขอให้รวย
มาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและอย่าลืมสองเท้าติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวยอาที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
รำวงบ้านฉันครับผม
ครับผมที่ขออนุญาตนะครับนะกราบนมัสการนะครับพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าวาดนะครับ วัดแสงกระดานนะครับ แล้วก็
ครับผม
กราบสวัสดีนะครับไปยังผู้สนับสนุนหลักของพวกเรานะครับ กับทางด้านของโกรวยหรือว่าลูกชิ้นโกรวยนะครับแล้วก็ทางด้านของท่านนายกเอียงด้วยนะครับนะกราบ
ครับผม ครับ
สวัสดีด้วยนะครับ